สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะและในสัปดาห์นี้นะคะทางรายการของเราก็ยังคงนำเสนอหนังสั้นในหัวข้อพระในบ้านค่ะแต่ว่าสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะพิเศษกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเพราะว่าเรื่องนี้ได้รับรางวัลชนะเลิศลำดับที่สามของการประกวดหนังสั้นในหัวข้อพระในบ้านของยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะแต่ว่าช่วงแรกของรายการเรามาพูดคุยกับทีมงานเบื้องหลังผู้ผลิตหนังสั้นเรื่องนี้พร้อมๆกันก่อนค่ะ
เป็นเด็กนี่ดีจังเลยนะครับแม่
นี่คุณโชคดีมากเลยนะ ที่พาท่านมาหาหมอตั้งแต่เนิ่นๆ
แม่ไม่เคยตีแทนเลยสักที
วันนี้แม่ทำกับข้าวไว้ให้แทนตั้งหลายอย่างแน่ะ
คือผมมีนัดกับลูกค้าครับคงจะพาแม่ไปทำบุญไม่ได้แล้วอะครับแล้วแม่ก็ไม่เคยบ่นแม่ แม่เป็นแม่แทนนะ แทนเป็นลูก แทนก็ต้องดูแลแม่สิ
ก่อนอื่นนะคะก็ต้องถามคุณอนุรุตว่องวานิชก่อนว่าจุดประสงค์และที่มาของโครงการนี้เป็นมายังไงบ้างคะ
ครับ โครงการประกวดหนังสั้นเนี่ยเป็นโครงการพิเศษที่ทางยุวพุทธิกสมาคมเราจัดขึ้นนะครับเนื่องในโอกาสที่สมาคมมีอายุครบ หกสิบ ปีนะครับ
มีผู้ที่ส่งพล็อตเรื่องมาเยอะไหมคะ
มีเยอะครับหลายร้อยเลยครับ
ขอย้อนกลับมาถามที่หลวงพี่นะคะในฐานะที่หลวงพี่เป็นผู้ที่ผลิตสื่อธรรมะเยอะแยะหลายรายการมากทำไมหลวงพี่ถึงเลือกนำเอา หนังสั้นมานำเสนอแก่คุณผู้ชมคะ
ก็คิดว่าหนังสั้นเนี่ยเป็นเป็นเชิงรุกจริงๆอย่างที่โยมอนุชบอกว่าเราอยากจะทำอะไรให้ ออกไปสู่คนที่เขาดูทีวีบ้างมากกว่าที่เขาเดินเข้ามาหาที่วัดหรือที่ยุวพุทธิกสมาคมแล้วเราก็มีรายการธรรมะอยู่แล้วซึ่งก็ทำในเชิงรุกอยู่แล้วพอดีเขาเรียกว่านโยบายตรงกันสอดคล้องกันแล้วก็ตัวเองก็เห็นว่าพระในบ้านเรื่องสำคัญ เป็นเรื่องที่หลายคนอยู่ใกล้พระในบ้านแต่ลืมบางคนก็เข้าใจว่าพระในบ้านคือพระพุทธรูปที่ตั้งอยู่บนบนโต๊ะหมู่บูชา แล้วก็ลืมพระในบ้านที่มีชีวิตที่ให้ชีวิตเขานี่ก็เลยคิดว่าเอ๊ะแผ่นดินธรรมของเราเนี่ยน่าจะ น่าจะเป็นสื่อกลางในการถ่ายทอดสิ่งดีๆอันนี้เพราะว่าประกวดไปแล้วหนังสั้นทำไปแล้วถ้าไม่ออกอากาศในทีวีเนี่ยคนที่จะรู้เนี่ยก็คงมีน้อย แต่ถ้าออกอากาศทางทีวีเนี่ยคนทั่วประเทศดูรายการเนี่ยคนอีกหลายล้านหรือว่าหลายคนซึ่งอาจจะแหมไม่รู้จักเลยพระในบ้านคืออะไร
สะกิดใจ
สะกิดใจเขาหรือหลายคนอาจจะพลาดไปแล้วแม่มาดูแล้วกลับมาทำให้
ยังไม่สายไป
ใช่ไหมไม่สายเกินไปที่เราจะกลับไปทำแบบนี้กับคุณพ่อคุณแม่ได้ซึ่งตัวเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับเข้ารับการอบรมที่ยุวพุทธิกสมาคมหลายสิบปีแล้ว สิบกว่าปีแล้วนั้นก็วันที่สี่เป็นวันที่ตัวเองได้พบกับเรื่องของพระในบ้านตัวเองนั้นรู้สึก ตื้นตันใจแล้วก็ร้องไห้ ซาบซึ้งในพระคุณของของบิดามารดาก็เลยคิดว่าอันนี้แหละจะเป็นจุดหนึ่งซึ่งจะไปสะกิดอีกหลายคนที่ลืมพระในบ้านให้กลับมาสนใจและดูแลคุณพ่อคุณแม่
เออตอนแรกคือน้องหินทราบข่าวประชาสัมพันธ์ว่ามีโครงการนี้จัดขึ้นจากทางไหนคะ
จากผ่านทางไบโอสโคปครับ
อ๋อปกติอ่านหนังสือไบโอสโคปแล้วนะ
ไบโอ ครับไบโอสโคปอ่านตลอดครับ
แล้วทำไมถึงตัดสินใจเข้าร่วมประกวดอะคะ
ผมว่าเป็นโครงการที่น่าสนใจแล้วก็น่าจะเปิดโอกาสคือเราชอบทำหนังอยู่แล้วไงครับแล้วก็การส่งพล็อตเข้ามานี่ก็เป็นแบบ คือยังไม่มีที่ไหนจัดให้ส่งเหมือนกับผมเหมือนกับยังไม่เคยรู้ข่าวว่าให้ส่งพล็อตเข้ามาแล้วก็ประกวดแล้วก็เสนอแล้วก็มีงบให้ทำอย่างนี้ซึ่งซึ่งส่งพล็อตเข้ามาก็เราก็จะได้เราก็จะได้เลือกเรื่องที่ดีที่สุดแล้วถ้าเราได้ทำก็มีงบให้ทำอันนี้เป็นโครงการที่น่าสนใจมากก็เลยลองส่งเข้ามาดูครับ
ตอนแรกเลยที่เราได้รับโจทย์ว่าพระในบ้านเราคิดถึงอะไรเป็นอย่างแรกคะ
ผมก็คิดถึงพ่อกับแม่ก่อนแต่เรื่องที่ส่งเข้ามาก็มีสามเรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คิดได้หลังสุดเลยครับเรื่องที่ผ่านเข้ารอบนะครับครับ
ช่วยเล่าพล็อตเรื่องคร่าวๆให้เราฟังได้ไหมคะ
เพราะเรื่องเป็นเรื่องของผมว่าเป็นช่วงหนึ่งน่าจะเป็นช่วงหนึ่งของคนปกติชีวิตของคนวัยทำงานนะครับคือตัวเอกเนี่ยเขาอาศัยอยู่กับแม่แล้วเขาเป็นวัยทำงานเขาก็จะทำแต่งานนะครับ ชีวิตแบบ ทำงานทำงานแล้วก็ทำงานหาเงินมาให้แม่หาเงินมาให้แม่พอกลับมาถึงบ้านก็จะเหนื่อยก็จะไม่มีเวลาอยู่กับแม่แม่ชวนกินข้าวก็บอกว่าขอขึ้นไปนอนเลยได้ไหมเหนื่อยแล้ว เคยสัญญากับแม่ว่าจะพาไปทำบุญก็บอกว่าติดลูกค้าคือจะไปห่วงที่ตัวเงินอย่างเดียวโดยลืมนึกถึงว่าแม่ไม่ต้องการเงินเลยนะทุกสิ่งทุกอย่างที่หามาให้แม่นะทั้งเงินทั้งอะไรทั้งบ้านทั้งที่อยู่ดีๆนะแม่ไม่ต้องการแม่แค่ต้องการเวลา อยู่กับลูกต้องการเวลานั่งกินข้าวกับลูกซึ่งตัวเอกเขาจะไม่รู้เขาจะไม่รู้สึกตัวจนกระทั่งวันหนึ่งที่แม่เขาเสียไป เขาถึงคิดได้ครับ
ค่ะเออจะเห็นได้ว่านักแสดงที่เล่นในเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะนิ่ง ใช่ไหม
<laughs> นิ่งครับต้องมีแบบฉากแม่เป็นหุ่นอย่างนี้ก็ตอนแรกก็คุยกับป้าเขาคือรู้จักกับป้าเขาว่าขอนั่งนิ่งๆแต่ธรรมชาติคนเราก็คงจะแบบมันก็ต้องมีหายใจมีอะไรบ้างใช่ไหม แต่ ทีนี้จะไปบอกป้าเขาเราก็ไม่ได้จ้างเขาคือนักแสดงที่มาทีมงานที่มานี่คือเรารู้จักกับเขาไงครับขอขอร้องเขาว่าเออมามาช่วยกันนะเราเออจะไปพาไปกินข้าวกินอะไรก็รอ
อืม เอาด้วยใจ
เอออย่างนี้ก็เอองบน้อยมีงบอยู่ครับแต่จัดสรรในส่วนของการให้แบบเลี้ยงทีมงานมากกว่านักแสดงเขาก็ยืนยันเขาบอกว่าเออรู้จักกันก็มาช่วยเขาไม่ขอเอาค่าตัวก็
งบน้อยนะ อ่าอ่า
เกือบที่ที่เห็นนิ่งอ่ะคือการคือเทคนิคภาพครับเพราะว่าที่ผมถ่ายมันจะเป็นจะเป็นแช่กล้องอยู่แล้วจะนิ่งอยู่แล้วภาพจะนิ่งอยู่แล้วก็เลยตัดมาครึ่งหนึ่งก็เหมือนกับเขาเรียกว่าฟีดภาพภาพให้มันยาวขึ้นนะครับ
ซีนที่เราชอบมากที่สุดประทับใจที่สุดเลยนี่คือซีนซีนไหนคะ
คือซีนสุดท้ายครับซีนที่พระเอก ไปนั่งอยู่กับแม่แล้วก็เริ่มคุยกับแม่แบบจริงๆคิดถึงสมัยเด็กๆของตัวเองเขาก็จะมีภาพของเด็กๆในสนามเด็กเล่นนะครับวิ่งเล่นแล้วแต่พอสุดท้าย พอภาพมืดไปพระเอกก็จะก้มหน้าลงแล้วก็ เขาก็จะคิดได้ว่าสิ่งที่เขาเข้าใจมาสิ่งที่เขาหลอกตัวเองมามันผิดตลอดเขาก็จะร้องไห้ตรงนั้นแหละครับ ตรงที่เขาคิดได้ครับ
กลับมาถามที่คุณอนิรุทธนะคะว่าพอเราได้ดูหนังเรื่องนี้จบเนี่ยมีความประทับใจยังไงกับหนังเรื่องนี้บ้างคะ
เออผมว่าเป็นเรื่องที่ทำให้คน ความรู้สึกเกิดความสะท้อนใจนะฮะว่า เนี่ยคนที่อย่างที่น้องพูดอะใส่ใจผิดที่
อืม
นะฮะแล้วพอไปรู้ตัวเขาอีกทีเนี่ยมันมันสายไปซะแล้ว เพราะว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยจะมีมีประสิทธิภาพสูงมากในการกระตุ้นให้คนเกิดจิตสำนึกขึ้นอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะบางครั้งจิตสำนึกมันไม่เกิด หนังเนี่ยก็จะเป็นเครื่องมือที่ช่วยกระตุ้นให้เกิดจิตสำนึกที่ถูกต้องขึ้นมาว่า ยังมีคนสำคัญอยู่ในบ้านนะที่เขารอเราอยู่ แล้วก็เขามีความรักเราแล้วก็ให้อภัยเราเสมอ แล้วก็ เราจะต้องให้เวลากับเขา
ขอกลับมาถามที่หลวงพี่นะคะพอหลวงพี่ได้ดูหนังเรื่องนี้แล้วนี่มีความคิดยังไงบ้างคะ
ก็สะท้อนให้เห็นว่าสำหรับคนที่บางทีมีโอกาสแล้วไม่ได้ทำนะช่วงที่คุณแม่ยังมีชีวิตอยู่ไม่ได้ทำ พอไม่ได้ทำแล้วพอคุณแม่จากไปก็ เสียใจ เสียใจอยากจะทำคราวนี้จะทำยังไงก็เหมือนกับว่าหาอะไรที่มันมาช่วยจิตใจตัวเองก็เอา โทรไปสั่งซื้อหุ่นมาให้เหมือนก็เอาแม่ยังอยู่แล้วก็ทำซะไม่งั้นมันมันก็เป็นปมเป็นปมติดอยู่ในใจว่าโอ้โหไม่ได้ทำไม่ทำอ่ะถึงแม่ไม่อยู่แต่โอเคแสดงต่อหน้าหุ่นก็ยังได้เพื่อคลายปมนั้นลงไปซึ่งถามว่าคุณแม่ได้รับรู้ไหมคุณแม่ก็อาจจะไม่ได้รับรู้เพราะคุณแม่ไม่อยู่ตรงนั้นคุณแม่ได้รับความสุขตรงนั้นไหมก็อาจจะไม่ได้รับ มีบางคนเสียใจถึงขนาดที่เรียกว่าทำร้ายตัวเองบางคนฆ่าตัวเอง เพื่อที่คิดว่าเมื่อตายไปแล้วเนี่ยจะตามไปอยู่กับคุณพ่อหรือคุณแม่นี่เป็นเรื่องเกิดขึ้นจริงๆซึ่งหลายคนเนี่ยไปทำอย่างนั้นเพราะฉะนั้นนี่ก็ก็ฝากผ่านท่านที่ชมรายการเราว่าอันนี้เป็นเป็นจุดสะท้อนที่ดีมากเห็นว่าช่วงที่เรายังมีโอกาสคือยังเนี่ยยังใกล้ชิดกับคุณพ่อคุณแม่อยู่ต้องใช้วันเวลาอย่างมีค่า ตอบแทนพระคุณท่านคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเรามาเราเลี้ยงท่านท่านตอบนะภาษาบาลีท่านว่านิมิตังสาธุปนังกตัญญูกตเวทิตาบอกว่าความกตัญญูกตเวทีเนี่ยเป็นเครื่องหมายของของคนดี เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากรู้ว่าเราเป็นลูกที่ดีได้ยังไงเราต้องตอบแทนคุณท่านถึงรู้ว่าเรานั้นเป็นลูกที่ดีลูกที่ดีไม่ใช่ซื้ออาหารแพงมาอย่างเดียวอย่างที่เราว่าไม่ใช่เอาเงินใส่ตะกร้ามาให้ท่านอย่างเดียวบางทีวัยขนาดนั้นท่านอาจจะบอกไม่ต้องการแล้วทานอาหารมาเยอะแล้วขณะนั้นท่านบอกท่านอาจจะไม่ต้องการแล้วเงินทองท่านใช้มาเยอะแต่ความใกล้ชิดความสนิทสนม ที่เราให้ท่านนั่นแหละเป็นสิ่งที่ท่านต้องการ
ค่ะกลับมาถามคุณอนุรุตนะคะว่าในสมัยนี้นี่วัยรุ่นค่อนข้างที่จะไม่เห็นความสำคัญของคำว่าพระในบ้าน มีวิธีการปลูกฝังหรือว่าสร้างจิตสำนึกยังไงกับเขาบ้างคะ
ผมว่าการหนังสั้นชุดนี้ ก็เป็นเป็นอีกวิธีหนึ่งนะฮะที่ที่เราจะกระตุ้นบางครั้งพ่อแม่พูดเองโดยตรงเนี่ยลูกๆก็ไม่รู้สึกสิ่งนี้นะครับเพราะว่าเขาก็เหมือนกับว่าพ่อแม่พูดซ้ำแล้วซ้ำอีกทุกครั้งก็จะมันเหมือนเหมือนจะเป็นการมองข้ามเกินไป ผมเห็นการเข้าปฏิบัติธรรมของของเยาวชนจำนวนมากที่ได้ผลในการปฏิบัติธรรมเนี่ยแล้วระลึกถึงพระคุณพ่อแม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งจึงเป็นเหตุให้เรานำเรื่องพระในบ้านขึ้นมาเพราะว่าพระในบ้านในวันที่สี่ของการปฏิบัติกรรมฐานเนี่ย ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยจริงๆนะฮะทำให้ผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยเรียกว่าร้องไห้กันระงมเลยทั้งห้องนั้นคือหมดทิชชูเป็นกล่องๆเลยนะฮะเนื่องเพราะว่า เขาได้รับการกระตุ้นขึ้นมาโอ้เรามองข้ามเรื่องนี้ไปจริงๆ
แล้วสำหรับน้องหินนะคะอยากจะให้บอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหน่อยว่าพระในบ้านเนี่ยมีความสำคัญกับเรานะ
สำหรับผมคิดว่า คนเราเป็นลูกที่ดีนี่ง่ายมากเป็นพื้นฐานของชีวิตเหมือนกับเราหายใจเข้าออก เหมือนกับ การเป็นลูกที่ดีนี่ไม่ไม่ไม่ต้องพ่อแม่เขาไม่ต้องการอะไรมากอยู่แล้วไงครับก็อยู่กับท่านบ้าง ดูแลท่านใช้เวลาอยู่กับท่านให้มากๆ แต่วัยรุ่นเขาก็ต้องมีมุมของเขาอยู่แล้วนะครับแต่ก็ก็เข้าใจตรงจุดนั้นแต่ก็ไม่ได้ ให้เขาแบบใช้อะไรมากหรอกแค่ก็แค่เป็นลูกที่ดีครับมันง่ายอยู่แล้ว
จะสุดท้ายนี้อยากจะขอให้หลวงพี่ช่วยสรุปหน่อยค่ะ
จริงๆเป็นเรื่องธรรมดาแบบนี้ที่ท่านทั้งสองได้พูดเนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัวหลายคนสิ่งที่ใกล้อาจจะไม่เห็นความสำคัญมันต้องอาจจะมีใครไปช่วยกดสวิตช์ตรงนั้นสักนิดนึงให้เห็นความสำคัญตรงนั้นขึ้นมาเหมือนที่ยกตัวอย่างเหมือนลมหายใจเนี่ยมันใกล้จนเราไม่ค่อยเห็นความสำคัญแต่ลองกลั้นหายใจดูสักครั้งนึงจะเห็นว่าโอ้เมื่อไม่มีลมหายใจแล้วอึดอัดทุรนทุรายจะตายทรมานเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็เหมือนกันเป็นอะไรเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเกินเกินไปบางทีบางคนไม่เห็นความสำคัญหรือบางทีใกล้เกินไปมันอาจจะกระทบกระทั่งกันง่ายกระทบกระทั่งกันบ่อยแต่ถ้าดูหนังสั้นของเราแล้วจะได้มีข้อคิดสะกิดใจทำให้เราได้คิดโอ้โหแม่ สำคัญนะคุณพ่อคุณแม่เราไม่สามารถที่จะทิ้งท่านไปได้นะถ้าทิ้งท่านถือว่าเรานั้นไม่ได้ทำหน้าที่ลูกที่ดี
ตอนนี้นะคะเราก็ได้รู้ถึงเบื้องหลังการผลิตหนังสั้นในเรื่องแม่แล้วนะคะตอนนี้ก็ไปติดตามรับชมภาพยนตร์เรื่องนี้กันค่ะ